ของที่ไม่ดีเรายังไม่เก็บเข้าปาก คำพูดที่ไม่ดีเราก็ไม่ต้องเก็บมาใส่ใจ ได้เวลาทิ้งขยะกันแล้วพี่น้อง ขยะมีเยอะมากเลย นี่แค่วันเดียวนะเนี่ย อยู่กันสองคนขยะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ อยู่สองคนมันก็ต้องกินต้องใช้อะเนาะ ทำยังไงได้ ถังขยะก็เลยเยอะขนาดนี้แหละ ปะ ใส่รองเท้ากัน ใส่รองเท้ากันก่อน บางคนบอกว่าทิ้งขยะเฉยๆ ก็ถ่ายคลิปเนาะ เอามันเป็นคอนเทนต์ค่ะ มันเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์นะคะ
มันเป็นคอน
เราต้องหาอะไรมาลงให้ FC ดูนะคะนะ ปะ เดินไปกัน ทิ้งขยะกันนะคะ กว่าจะได้ทิ้งขยะก็มดเต็มถุงหมดแล้ว ถึงแล้วจ้า ถังขยะของเรามีสองถังใหญ่ๆ เลย และนี่ก็คือ โอ้ นี่คืออะไร เข้าไปดูใกล้ๆ ไซ นี่ก็คือโต๊ะจากเก่านะคะ ทิ้งไว้นานแล้วล่ะ แต่ว่าเทศบาลยังไม่มาเก็บเอาจนมันเปื่อยหมดแล้วนะ ที่จริงมันเอาไปเผาไฟได้นะ เอาไปทำเป็น เวลาเรานึ่งข้าวเหนียวน่ะ เวลาเราก่อไฟน่ะ เอาไปเป็นไม้อ่อยไฟได้ ข้อยสิเว้าจั่งซี้แหละพี่น้อง ข้อยนึกบ่ออก มันติดอยู่ที่ปากนี่แหละ นี่นะคะ ก็คือถังขยะเอาไปทิ้งแล้ว โอ้โห มันเยอะมากเลย เมื่อไหร่เทศบาลจะมาเก็บเนี่ย แล้วก็เก็บอันนี้ไปด้วยนะ